ครับเพื่อนๆวันนี้เดี๋ยววันนี้เรามาเสนอเต๋า สายห้าหุ่นครึ่ง เต๋าสายห้าหุ่นครึ่งนะครับเต๋าเทร้อง เดี๋ยวเรามาลองดูลองว่าเสียงมันจะดังไหมฮะ ชัดไหมครับเพื่อนๆชัดไหมเวลานี้เราทำแทงหกนะครับ เวลาหกมันขึ้นนะลินได้นะครับลินได้มันก็จะกรีดจานมันก็จะดังมากครับ นี่หนึ่งเม็ดผ่านไป เม็ด นี่เม็ดที่สองนะครับ เม็ดที่สาม ครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็อย่าลืมเลยนะครับนี่เราใช้ทับทิมแท้นะครับ เราทำเองกับมือนะครับงานเทร้องครับ เหมาะสำหรับลินได้ครับหรือเทได้ครั้งหนึ่งเป็นเจ้ามือก็สามารถเอาไปเขย่า ไปเขย่าแล้วก็ส่งซิกให้เพื่อนเดินหน้าเสือได้นะครับ เล่นตัวรู้เล่นเต่ารู้เราได้เปรียบเยอะครับ อ่าเปิดนี้มีหกแล้วครับลิ้นแค่นี้แล้วก็รู้แล้วครับเปิดนี้มีหกนะครับ แล้วก็ส่งซิกให้เพื่อนเราเดินครับแล้ว เพื่อนเขาเต็งต่ำมากันเยอะๆแล้วก็ชิงฝาเปิดกินหน้าเสือเพื่อนเดินหน้าเสือไปด้วยครับได้ทั้งสองทางเลยนะครับเอาเปิดดูให้เรามีหก หกสี่สองเราได้ทั้งสอง สองเด้งเลยครับเพื่อนก็ได้เราก็ได้ครับได้เปรียบเยอะครับ เจ้ามือก็เขย่าได้นะครับขอให้เจ้ามือ ลินเองครับ เปิดนี้ไม่มีหกนะครับไม่มีหก ห้าสี่เอียว เล่นง่ายครับเต๋าเทร้อง ไม่ต้องไปลงทุนเยอะครับ เราทำได้ทุกลูกทุก ลูกขาวลูกขุ่นลูกใสทำได้หมดนะครับแล้วแต่ลูกค้าสั่งมาครับเราจัดให้หมดครับเปิดนี้ไม่มีหกนะครับ สองสามสี่ เพื่อนๆคนไหนสนใจเต๋าเทร้อง เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ให้เลยนะครับด้านล่าง เหมาะสำหรับ ลิ้นได้นะครับ แต่เราจะเน้นพิเศษคือเต๋าของเราพิเศษคือตรงที่ว่าเราใช้ทับทิมแท้ทำทับทิมนาฬิกาทำนะครับ เราไม่ใช้กากเพชรก็เล่นๆไปเขย่าไปห้าหกเปิดหลุดออกไม่เอาครับอย่างนี้เราเล่นได้เป็นเดือนเป็นปีเลยนะครับ อ่าดูอีกทีครับ อ่าเปิดนี้มีหกครับมีหกครับมีหก อ่าหน้าม้าเดินยางอ่าหน้าม้าชิงอ่าเจ้ามือจะชิงฝาเปิดนะเขาเต็งตามมาเยอะแล้วก็ชิงฝาเปิดครับอ่าเปิดแล้วเปิด หกสี่สามครับหน้าม้าก็ได้คนเขย่าก็ได้ครับได้เปรียบเยอะครับเต๋าเทร้องแทงหก จะสั่งแทงหกแทงห้าแทงสองแทงเอี่ยวแทงสี่แทงสามทำได้ทุกหน้านะครับแล้วแต่ลูกค้าจะสั่งนะครับ ให้ดูหน้างานนะครับ งานสวยครับงานสวยครับ เดี๋ยวผมขอฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ